สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเรียนแต่งประโยคภาษาอังกฤษกับครูพี่หนึ่งกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประโยคภาษาอังกฤษวันนี้ที่เราจะมาแต่งกันเนี่ยก็คือคำว่า why ที่แปลว่าทำไมนะคะ เรายังอยู่ในหมวดคำถามอยู่เนาะ Why แปลว่าทำไม แต่งประโยคได้อย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ เวลาที่เราจะสร้างประโยคคำถามเนี่ยก็มี สอง แบบด้วยกันแบบแรกคือแบบ why ตามด้วย is am are หรือว่า was were นะคะ แล้วแต่ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย subject และเครื่องหมาย question mark นะคะ คือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า is am are มันแปลว่าเป็นอยู่คือใช่ไหมคะ พอเวลามันมาอยู่ในประโยคคำถามเนี่ย เราก็จะถามอะไรที่เกี่ยวกับเป็นอยู่คือทำไมใช่ไหม why แปลว่าทำไมทำไมเธอถึงเป็นแบบนี้ทำไมเธอถึงอยู่ที่นั่นทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ อีกรูปประโยคหนึ่งก็คือประโยคนี้ค่ะ why ตามด้วย do does did นะคะ แล้วก็บวก subject บวก verb แล้วก็บวกเครื่องหมาย question mark นะคะ เวลาที่มี why ตามด้วย do does did แบบนี้นะคะ มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าทำไม แล้วเราจะถามเกี่ยวกับการกระทำใช่ไหมคะ เช่น ทำไมเธอทำแบบนี้ ทำไมเธอกินข้าวที่นี่ ทำไมเธอหลับเร็วจัง ทำไมเธอไม่ไปโรงเรียน อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือการกระทำนั่นเอง เวลาที่เรามีการกระทำนะคะ ให้เอาการกระทำที่เป็น verb เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วเอา do does did เนี่ยมาดูกันว่า subject เป็นใคร แล้วก็เลือกเอาเลยนะคะว่าจะ do หรือจะ does แต่ถ้าเป็นเกิดขึ้นในอดีตผ่านไปแล้ว เราก็ใช้ did อย่างเดียวเลยนะคะ ถ้า subject เป็น I เราก็ใช้กับ do ถ้า subject เป็น you เราก็ใช้กับ do แต่ถ้า subject เป็น he she it หรือว่าของอย่างเดียว เราก็ใช้ does นะคะ ง่ายๆแค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างเซตแรกนะคะ ก็คือเซตที่เป็น why บวก is am are แล้วก็บวก subject บวกเครื่องหมายคำถามนะคะคำประโยคแรกก็คือ why is that Why is that ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจคำว่า that ก่อนนะคะ that นี่มันแปลว่าอันนั้น อันนั้นใช่ไหมคะ แต่ that มันสามารถแปลว่า หรือเหตุการณ์นั้นก็ได้นะคะ ก็คือเหตุการณ์ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้อะไรแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาถามว่า why is that ก็คือทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ นั่นเองนะคะ ง่ายๆเลยเห็นไหม why is that ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ ถ้าเราจะใช้คำถามนี้จะไปถามใคร เวลาเขาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟัง เราก็ถามได้ว่า why is that ทำไมล่ะนะคะ อีกประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคนี้เลย Why are you coming come แปลว่ามาใช่ไหมคะ Why are you coming verb to be บวก verb ing แปลว่ากำลังทำอยู่นะคะ Why are you coming ก็คือเธอมาทำไม นั่นเองนะคะ มาทำไมหรอ เธอมาทำไมนะคะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเอา verb to be แล้วก็บวก subject แล้วก็เอา verb ที่เป็น ing มาตามหลังนะคะ ถ้าในกรณีที่มี ing แบบนี้นะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ เป็นประโยคตัวอย่างก็คือ Why is he here นะคะ here แปลว่าที่นี่ใช่ไหมคะ Why แปลว่าทำไม is มันจะแปลว่าอะไรดี ก็คือทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงอยู่ที่นี่ Why is he here นะคะ เห็นไหมง่ายมากๆเลย เซตต่อไปนะคะ ก็เป็นเซต why บวก do does did บวก subject บวก verb แล้วก็เครื่องหมาย question mark นะคะ ประโยคแรกเช่นประโยคนี้เลย Why did you do that เหมือนเดิม that แปลว่าอะไรนะ แปลว่าสิ่งนั้นหรือว่าเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นนะคะ ซึ่งไอ้คำว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นเนี่ย คนคุยทั้งคู่ต้องรู้ทั้งคู่นะว่าไอ้ that คำนี้หมายความว่าเหตุการณ์ไหนนะคะ Why did you do that ทีนี้เราจะเห็นว่าเราใช้อะไรคะ เราใช้ did ใช่ไหมคะ การใช้ did แปลว่าอะไร การใช้ did แปลว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว แปลว่าอะไร ทำไมเธอใช่ไหม ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ เวลาที่เราจะถามว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น เธอต้องทำไปแล้วถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามใครว่าทำไมเธอทำแบบนั้นล่ะ Why did you do that ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นนะคะ ง่ายมากเลยเห็นไหม เอาอันเนี้ยอาจจะมี did และ do งงหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องงงนะคะ อันนี้กริยา do เนี่ยนะคะ แปลว่าทำนั่นเอง แต่ did เนี่ยมันมาช่วยบอกเฉยๆว่าใครทำและทำเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ พอเป็น you ก็จะมากับ do ใช่ไหม แต่มันทำไปแล้วนี่ มันเป็นอดีต ก็แค่เปลี่ยน do เป็น did แค่นั้นเองนะคะ ก็คือนี่เลย เป็นเซตเดียวกันนะคะ เปลี่ยน do เป็น did แค่นี้เลยนะคะ ต่อไปก็คือประโยคนี้ค่ะ อ่า ยังมี that อีกแล้วนะคะ จะเห็นว่าครั้งนี้ครูพี่หนึ่งเน้นคำว่า that มากๆเลย เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจคำว่า that กันนะคะ Why does she think that นะคะ Why does she think that ก็คือใช้ does เพราะอะไร เพราะมากับ she ใช่ไหมคะ think ก็คือคิดนะ จะสังเกตเห็นว่าเป็น verb ช่องหนึ่งตลอดเลย เพราะอะไร เพราะไอ้ตรงนี้มันมาทำหน้าที่บอกเราแล้วว่า มันมากับใคร และมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือว่าเกิดขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ think ก็เลย อ่า ใช้ verb หนึ่งไปเลยนะคะ ก็คือทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะ Why does she think that ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะ นั่นเองนะคะ เห็นไหม คล้ายกับอันนี้เลยนะ อันนี้ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะ อันนี้ทำไมเขาถึงคิดแบบนั้นล่ะ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ ประโยคตัวอย่างสุดท้ายของเซตนี้นะคะ Why do I have to go นะคะ คำนี้นะคะ Why ทำไม do have to แปลว่าต้องใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ have to go มันมาด้วยกันเลย ทำไมฉันต้องไปล่ะ นั่นเองนะ ทำไมฉันต้องไปด้วยล่ะนะ Why do I have to go ใช้ถามได้นะ ถ้าสมมุติว่าพอนะคะ จะบอกว่า เฮ้ย ไป ทำโน่นทำนี่ให้หน่อย แล้วเราแบบทำไมต้องทำทำไมฉันต้องทำด้วยล่ะ Why do I have to go? Why do I have to do it? อะไรแบบนี้นะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคำว่า why เนี่ยมันง่ายมากๆตรงไหนรู้ไหมคะ ถ้าในภาษาพูดนะคะ ต่อให้เราไม่มี did do อะไรอย่างนี้มาช่วยนะ เราพูดเป็นคำแบบนี้ได้เลย ไปดูกันที่ตัวอย่างค่ะ เซตสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างนี้เลยก็คือ why บวก subject แล้วก็เครื่องหมาย question mark เลยนะคะ ก็คือ subject อันนี้ก็เป็นคำนามก็ได้นะคะ เช่นถ้าสมมติว่าเช่นดูตัวอย่างประโยคนะ สมมติว่าเราคุยกับเพื่อนอยู่นะ แล้วแบบว่าเพื่อนก็บอกเธอเธอไปหยิบของให้หน่อย แล้วเราก็แบบทำไมต้องเป็นฉันล่ะทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เราก็แค่พูดว่า why me me แปลว่าฉันใช่ไหม Why me ทำไมต้องเป็นฉันด้วยอ่ะ Why me ถามแบบนี้ได้เลยนะคะ หรืออีกอันนึง Why here ทำไม here แปลว่าที่นี่ทำไมถึงเป็นที่นี่ล่ะทำไมที่นี่ล่ะทำไมถึงเป็นที่นี่นะ สุดท้ายนะ ประโยคยอดฮิตที่ใครหลาย ๆ คนชอบใช้ก็คือ why not not แปลว่าไม่ใช่ไหมคะ Why แปลว่าทำไม ประโยคนี้ why not ก็คือทำไมจะไม่ล่ะทำไมถึงไม่ล่ะ อาอะไรอย่างงี้นะ เช่นถ้าสมมติว่าทำไมเธอถึงมาเรียนที่นี่ล่ะ แล้วเราก็แบบอ้าวทำไมจะไม่ล่ะ ก็ why not อาแบบนี้เลยนะคะ why not ก็คือทำไมจะไม่ล่ะ why not นะคะ ฝึกใช้ดูนะคะ นี่ก็คือการแต่งประโยคแบบ why นะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ยิ่งภาษาพูดก็ยิ่งง่ายนะคะ ลองฝึกแต่งประโยคดูนะคะ ฝึกทุกวันน่ะจะเก่งขึ้นทุกวันแน่นอน ครูพี่หนึ่งรับรองค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ Have a nice day. Bye bye.